ต้องบอก
ถ่ายต้นก้อนมา
มาอีกเยอะเนี่ยให้น้ำไว้ที่ปภด้วย
ยัง ท่วมใช่ไหม
อ่า
ช่องเลย
ครับ
นี่มาแล้ว อ๋อมาจาก ใต้นะเป็นใต้
อืม
มาจากหมู่13ครับ
ไม่ทราบ
คือทะเลอยู่ด้านนี้ครับลงมาบ้านผม อย่างเดียวเลยครับ คือแห้งก็แห้งหลังทุดท้ายด้วย เพราะว่าซีกไฟออก
อืม
รถก็คือไฟบ้านผมเพิ่มครับ
ตัวนี้เป็นมากี่วันแล้วครับ
นี่ซ่องเลยครับ
ประมาณแล้ว
กับผมแค่ต้มนะแค่ต้มมันนี่2 วันนะครับ
ระดับน้ำมันสูงตัวนี้
ระดับน้ำนี่ก็ลดลงไปประมาณ30 เซนแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเกือบ30 เซนแล้วครับ วันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
อืม อืมอืมอืม
ตรงจะหน้าเต็มที่กันหน้าที่เป็นบัวว่างไง
ซึ่ง ซึ่งวันนี้การเป็นอยู่ยังไงบ้างตอนนี้พี่
มันก็เวลาท่านโจรได้ปะนี้ครับ
ครับ
ลำบากลูกเลยไปโรงเรียนได้ปะนี้ครับไม่ได้ไปไหมโรงเรียนจังหวัดตอบก็โทรเวลาครูแล้วครับ
อืม อืม
ฮะ งานก็ไม่ได้ทำ
อืม
ครับไปไม่ได้ คือยึดหมดไปครับ
ครับ
ประมาณแบบนั้นก็ยึดหมดครับ
อืม
จำเป็น
ซึ่งเขาได้ยังไงบอกว่าไม่มีงานทำนะ
มันก็ไม่มีรายได้ครับ
ครับ
ไม่ <laughs> กันไม่ได้ทำงานกันไม่รู้เที่ยวมาแต่ไหน
ซึ่งที่เขาเข้ามาวันนี้เข้ามาป่านนี้มีความรู้สึกรู้มั้ง
ดีใจอย่างแรงเลยครับ
อืม
ขอบคุณมากมากเลย
ไม่คิดว่ายิบ
นี่ผมก็ขออยู่แล้วครับได้ข้าวแล้วว่าตั้งแต่ขออยู่ครับ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะมาป่านนี้
ไม่นึกกันว่า6 โมงไง
อืม
<laughs> นี่มันไม่ใจ6เลย
ไว้มึงระวังดุดกิ่งไม้นะเว้ยน้ำก่อนด้วย เลยในน้ำ
ที่จัดเบื้องต้นมา200ครับแต่ทีนี้ก็เสริมมาเรื่อยๆครับ